ประมาณทั้งคันแพงอันเนี้ย
พันแพงบอก
เราอยู่กับช่างอาทิตย์ครับเดี๋ยวเราไป ทดลองตัดหญ้าแล้วก็ขึ้นเอวอ่อนไปด้วยครับ
นี่นี่อันเก่า
ไปด้วยกันไหมเนี่ย
ไปด้วยกันครับ
ไป ไปนี่แหละ แต่
อันเก่าคืออันเก่า
ไม่ต้องไปเร็วได้ไหมไม่ไม่ต้องถึงร้อยยี่สิบเลย
ไม่เร็วป๋า
โอ้ร้อยเดียวพอ
มันมีเทเลอร์มันไปเร็วไม่ได้
หลังจากอ่า
ไปยังเต่าเลยครับป๋า
เออไม่เชื่อ
ก็จะเดินทางไปทดสอบยังเตา
ครับ
จริงไหมจริงอย่างระบบของเขานี่เยอะแยะไปหมดเลยไม่ต้องอธิบายครับเพราะว่าเป็นความรักของช่าง
รถตัดหญ้า ว่าการใช้งานเป็นยังไงเรา
เอาเลยพี่ไปพี่
หน้ากันครับรถตัดหญ้า
อ่ะ เราสนใจแต่เฟืองนี่แหละ
คลิปนี้เราก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปก่อน
เครื่องสยามก็ทำได้เนี่ย
กับเอลออน
อะไร
ตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ๋อเอาเอาเอาประกอบเองเหรอ
ไม่พูดถึงไงถ้าพูดถึงใครจะทำไง
ถ้าใครอยากได้เอวอ่อนก็ทักหาพี่อาทิตย์
อ๋อใครจะทำใช่ไหม
อ่ะพี่เร็วๆดิผมอยาก
ไอ้เฟือง
เนาะโอ้ยเอาเลยเลย
ฟังเสียงแล้วเนี่ย
โทษโทษ
เฮ้ยสตาร์ทเลยเหรออันนี้เหรอ โอ้แน่นอนนะ
อันนี้ภาษาอะไรพี่
มีราคาที่วางไหม
อ๋อเดี๋ยวยกวาล์วไม่พอใส่
เอายกวาวไอ้ไอ้ไหนแบตอะแบตเตอรี่อยู่ไหนอ๋อนั่นเหรอ
แต่มันเป็นแบบรถเข็นไง
ไปเลย
โอ้ย ที่นั่งเหรอเอ้ยเอาเหยียบแบบนี้เลยอุ้ยทำไมมันเท่เดี๋ยวท่าท่าเนี่ย
ดูการขับไปอย่างเท่ทุกคน ต้องขับเป็นนะ
โอ้ดูแบบ
เตะด้วยอ่ะ
<laughs> พ่วงพ่วง
พี่พี่เขาไม่กล้าขับไปหรอกเดี๋ยวรถจะลื่นร่วง
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะของเจ้า มินิ หรือว่าไอตัวตัดหญ้ามินิแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกับช่างอาทิตย์นี่แหละ ไปเลย สามชาหน่อยได้ไหม เอ๊ะอันนี้เขาเอาทำอะไรเนี่ย
ไปดึงกล่องขึ้นกล่องอะไร
อ๋อ เออ รถช่างนี่ทำได้หลายอย่าง
อย่ามาก
มีกี่เกียร์เนี่ยช่าง
สอง ออกยาโกงรถธรรมดาเราป๋า
เหรอ ไป
บางป๋าบางป๋าตรงมาเนี่ย
ไม่บังไปเลย
โอ้มีคันเร่งเท้าด้วยเหรอ
ที่ไปหมด
ท่อท่อเลย
อาจจะไม่ได้ขับไวนะเพราะว่า
อันนี้เอวอ่อน
ไปถึงที่หมายรถไม่อยู่แล้วนะ
ดูรถด้วยนะคนหลังเลย เดี๋ยวรถหายนะครับ
เราไม่ต้องกลัวตกนะ เพราะช่างเขา
รถตัดหญ้านะครับผมสามเกียร์
วางระบบได้ ดีมากเลย
สองเกียร์
<laughs> ยกล้อไปเลยครับ
อันนี้บอกเลยว่าระบบ ถ้ามันปลอดภัยนะ แต่ว่า
อันนี้จะไม่มีโชคนะ แบบเพียวๆเลยครับ เอาขึ้นคอนกรีตแล้วครับ ประมาณร้อยยี่
แล้วป๋าแค่นี้แหละได้แค่นี้แหละ
อ๋อแค่นี้เหรอ
ความไวสูงสุดแล้วป๋า
อ๋อ
โอ้ไหวแค่นี้ก็ทำกันพากันกลัว
เอา
อ่ะหมดเสร็จแล้วเหรอ
เอาบันได อันนี้จอดไว้นี่เหรอ
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปขี่ไปนู่นได้
บ่ วันนี้อันนี้จอดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้ไป ไม่มีพ่วงแล้วไม่รู้ไป
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยบ่ จับดีๆนะ โอ้เลี้ยวได้กี่องศาวะเนี่ย
เอองานนี้รู้เรื่องแน่นอน เดี๋ยวอ่อนเบี้ยอาทิตย์ครับ
เออหาหาที่ว่างก่อน เฮ้ยหาที่จับดีๆก่อน
จับที่จับดีๆนะ
เครื่องทำอะไรมามั่งนะ
เห็นไหมล่ะ
เดิมๆทำดินอย่างเดียว
จับแน่นเลยนะ โอ้ แน่นๆนะ เรียกเอวอ่อนครับ คืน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  อ่าเดี๋ยวกลับคืนครับ อันนี้เลี้ยวทีเดียวได้เลยเหรอ โอ้โห อ่ะทีเดียวได้เลยครับ อ่ะไป ดูขาครับ เร็วมาก
เดี๋ยวก็ เปลืองครับ
โอ้ยไม่เบรกเลยไม่เบรก โอ้ เออ เออเออ โอ้โอ้โหเบรกเลยโอ้สุดยอด
โค้งหกสิบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้ว โอ้โห
โอเค
ช่วงล่างมันดีมากเลยมันไม่มีแบบ
เก่งแล้ว
นี่ครับ
ร้อยยี่ได้ไหมวะเนี่ยเนี่ย
เกียร์อ่อน
ก็จะได้อะ
อันนี้ทุ่งนานะ
ไปหมดเลย
สวยงามมากเลยครับ
ก็นี่เป็นพวงมาลัยตู
พวงมาลัยพวงมาลัยหกล้อหรือเปล่าเนี่ย แถวนี้เขาเลี้ยงวัวชนครับ เขาแหลมมาก
ไปได้เลย ว่าจะได้เลย
อ้าวรถใครจอดไว้ โอ้ย
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปเยอะมาก
อ่ะ เดี๋ยวเราดูคลิปตัดหญ้าแล้วกัน เมื่อกี้ซิ่งอีเต็กเต็กครับ อุ้ยดูน้ำเขา น้ำอะไรไหลแรงเนี่ย น้ำน่าจะเป็นน้ำสูบมาจากไหนวะเนี่ยน้ำบาดาล อู้ใสมาก สูบเข้านาครับ ใช้ไฟมอเตอร์ อันนี้เป็นท่อครับ เออ อู้น้ำเขาเยอะมากเลยนะ นี่ครับสูบน้ำเข้านาครับ ข้าวก็กำลังออกรวงครับ อีกไม่ถึงเดือน อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ